นี่ไงร้านลูกพรุนที่พี่มาซื้ออะ แล้วทุกคนบอกว่ามันเป็นลูกไหนหรือเปล่าเพราะว่ามันเปรี้ยวอะแล้ววันนี้พี่ก็จะไปสุพรรณใช่ปะพี่ก็เลยแวะมาซื้ออีกแบบจะซื้อผลไม้ไปฝากแม่อะอันไหนดีอะระหว่างองุ่นอันนี้อันนี้อันนี้ แต่ว่าอันนี้ก็ดีเนาะ แล้วทีนี้ แม่ค้าถามว่าไม่เอาอีกเหรอ พี่ก็บอกว่าครั้งที่แล้วมันเปรี้ยวอะแม่ค้าบอกเดี๋ยวแม่ค้าให้ชิมครั้งนี้มันหวาน ดีใจอะ เพราะเขาบอกว่าลูกพรุนมันต้องหวานแต่ว่ารอบที่แล้วเอามามันเปรี้ยวแต่ว่าน้องๆบอกว่าต้องรอให้สุกก่อนใช่ปะพี่ก็บอกกับแม่ค้าว่ามันต้องรอให้สุกก่อนอะ แม่ค้าบอกไม่มันหวานพี่ก็บอกว่าครั้งที่แล้วมันเปรี้ยวเขาบอกมันจะมีรสที่เปรี้ยวกับรสที่หวานใช่ปะนี่ แม่ค้าให้ชิมทุกคน
หวานไหม หวานไม่ค่อยจริง
แต่มันก็ไม่ได้หวานแบบนั้นอะ มันไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนชมพู่เหมือนแอปเปิ้ลแต่มันแบบ
มีของเปรี้ยวนิดนึง
มันก็เปรี้ยวอะ
ของเปรี้ยวนิดนึง
เอาองุ่น
มันก็หวานอยู่
เอาองุ่น
เอาอีกเหรอ
เอาถุงเดียว280ใช่ป่ะคะ
ค่ะ
เอาเป็นองุ่นแล้วกันนะทุกคน สรุปได้เป็นองุ่นเอาไปให้แม่นะคะทุกคน องุ่นไซบัสใช่ปะ อันนี้ก็ได้ <laughs> อยากกินแบบเห็นมันแปลกอะลูกพรุนอะแต่สุดท้ายคือ มันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นอะถ้าอยากจะกินหวานแบบนั้นก็ไปกินมะม่วงไปกินแอปเปิ้ลไปกินชมพู่ดีกว่า <laughs> แต่ว่าแม่ค้าก็บอกว่ามันก็รสชาติประมาณนั้นแหละมันหวานได้เท่านั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจแล้วคืออยากจะกินให้มันอร่อยอะเข้าใจว่าความที่เราอยากกินลูกพรุนอะเราอยากจะกินให้มันอร่อยอะมันต้องกินแบบไหนมันถึงจะอร่อยอ๋อเข้าใจแล้วก็คือในรสชาติของมันก็คือมันหวานได้เท่านั้น เข้าใจแล้วเก็ตแหละต่อให้มันสุกมันก็หวานได้เท่านั้นมันก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่ดี โอเคเก็ต